สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสบายดีกันไหมคะ ปาก็จะมารีวิวขนมไทยบ้านเรานะคะให้เพื่อนๆดูค่ะให้เพื่อนๆชมว่ามีอะไรบ้างที่ปาสั่งไว้เนี่ยค่ะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็น ขนมหม้อแกงเผือกค่ะ พี่เขาจะเอาเผือกทำเป็นขนมหม้อแกงค่ะ เนี่ยค่ะกล่องแรก กล่องที่สองก็จะเป็น ขนม ฝักบัวใบเตยค่ะนี่คือขนมฝักบัวใบเตย น่ากินไหมคะ น่ากินค่ะของโปรดปลาเลยค่ะ กล่องที่สามก็จะเป็น ขนมเข่งค่ะอันนี้ขนมเข่งไส้เค็มบ้านเรา ที่เวลาตรุษจีนนะคะเขาจะมี คนจีนเขาจะทำไปเซ่นไหว้กันนะคะ ปลาชอบเนี่ยค่ะไส้เค็ม น่าทานค่ะหน้าตาน่าทาน อันที่สาม ก็จะเป็นขนมชั้นใบเตยค่ะขนมชั้นค่ะ ก็จะเป็นใบเตยค่ะเพราะว่าเป็นสีเขียว น่าทานค่ะพี่เขาจะมีพิมพ์เป็นรูปดอกไม้ค่ะ สีสันน่าทานค่ะ เนี่ยค่ะ กล่องนี้กล่องที่สามแล้วก็ปลายสั่งสองกล่องค่ะขนมชั้น อร่อยดีค่ะเนี่ยค่ะ ขนมชั้นบ้านเราอันนี้คือ ปลาจะไม่มี พิมพ์ที่จะทำได้ค่ะขนมชั้นแบบนี้ค่ะก็ต้องสั่งพี่เขากินเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ เราอยู่ที่นี่ก็คืออะไรที่แบบ สั่งกินได้เราก็สั่งค่ะก็นานๆสั่งทีค่ะพี่เขาแถมมาม่ามาให้ด้วย นี่ค่ะมาม่า นี่ก็จะเป็น ก็เดี๋ยวปาจะมา ชิมให้ดูเดี๋ยวจะชิมให้ดูแต่ละชิ้นว่า รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวปาจะมาบอกโอเคค่ะสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งค่ะเรามาต่อที่การชิมขนมกันเลยนะคะ ค่ะ กล่องแรกปาก็จะชิม ขนม บัวลอยก่อนนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขอโทษ ขนม ขนม ขนมอะไรขนม ใช่บัวลอย เดี๋ยว ขนมดอกบัวค่ะขนมฝักบัวขนมฝักบัวจำได้ละ ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินนานเลยจำไม่ได้ โทษที โอเคค่ะก็น่ากินนะคะค่ะ มันก็จะใช้มือเลยนะมือล้างแล้วนะคะปาใช้มือเลยค่ะ ก็น่ากินนะคะ เนี่ยค่ะขนม เนี่ยค่ะก็หากินยากนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เนาะ ขอเน้นอีกครั้งว่าอยู่ที่นี่มัน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยอันนี้ชิ้นแรกค่ะ ปาชอบค่ะอร่อย กินด้วยกันค่ะเนี่ย พี่เขาบอกมันจะอมน้ำมันนิดนึงแต่ขนมฝักบัวมันก็จะประมาณนี้ค่ะ อร่อย ผ่านไปหนึ่งกล่อง โอเค กล่องที่สอง อันไหนดี มีช้อยให้เลือกเพื่อนๆว่าปาจะเอาไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค อันนี้ก่อน ขนมชั้นค่ะ ขนมชั้นก่อนเลย หากินยากนะคะ เนี่ยหากินยากมาก พี่เขาก็ใจดีมากเราสั่งพี่เขาก็ทำให้เรากินดีค่ะ ดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ สวยไหมคะสวย <laughs> มือเลยค่ะเพราะว่า เนี่ยค่ะกินแบบเป็นชิ้นเลยใช้มือเลยกัดเลยเนาะ อร่อยดีค่ะ จะหอมใบ เหมือนพี่เขาใส่นมแมวค่ะแต่ตอนปาสั่งปาก็พี่เขาก็ได้ถามปาแล้วว่า พี่เขาใส่นมแมวปาก็บอกปาชอบพี่ก็เลยใส่หอมค่ะอร่อย อร่อยค่ะ กินแบบ <laughs> กินหมดนี่ก็คือต้องไปวิ่งค่ะ กินวันละนิดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้ ต่อไป ขนมเข่งแล้วกันนะคะ ขนมเข่งค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ปาก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ ช่วย support ปาก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะ ทำอะไรก็ยังเรียนรู้อยู่ค่ะ เรียนรู้ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆที่เข้ามา ช่วยเป็นกำลังใจให้ นะคะ ปาก็ ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจจริงค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าคนทำไม่เป็นมันก็ไม่ได้กินนะเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ หอมค่ะ หอมไส้ อันนี้จะเป็นไส้เค็มค่ะ นี่มันจะเป็นพี่เขาจะเอาใบตอง ใบตองแห้ง ใบตองแห้งบ้านเรา ก็เหมือนขนมเข่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย พี่เขาโอ้ฝีมือมากนะคะ ที่จะทำขนมได้ เนี่ยค่ะ มาใช้มีดตัดแล้วกัน นี่เลย โอเค มันจะออกเหนียวๆเนาะ ขนมเข่ง พี่เขาเอาไส้เค็ม ไส้มันจะเป็นไส้ถั่ว ถั่วค่ะ ถั่วเหลืองบ้านเรา พี่เอามาต้มแล้วมาทำเป็นไส้เค็ม หอมแบบไอหอมกระเทียม หอมมาก โอ้ มากินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวชิมเลยคำนี้เลย เดี๋ยวกินด้วยกันเลยไปพร้อมๆกันเลย เนี่ยค่ะ อร่อยดีค่ะ พี่ก็จะเอา ถั่วเหมือนถั่วเหลืองบ้านเรา อร่อยมาก น้ำหนักไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ ไม่เป็นไร ยอมไปก่อนช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยมาลดทีเดียว <laughs> ช่วงนี้ติดโควิดอยู่ค่ะ ก็ สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ นี่จะเป็นขนมอะไรคะ ขนมหม้อแกงเผือกค่ะ เรามาลองดูค่ะ หม้อแกงเผือก ชิมไปเลย อร่อยมาก โอ้โห ไปกินทุกอย่างเลย กินให้สมอยากไปเลยค่ะ กินอะไรเราจะกินให้อิ่มไปเลยค่ะ กินให้สมอยาก กินให้หายหิวค่ะ แล้วเราก็จะแบบนานทีเราจะหิวอีกที จะนึกอยากขึ้นมากินอีกทีค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินนะคะ พี่เขาฝีมือใช้ได้เลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ได้เลยล่ะค่ะ อร่อยค่ะ สำหรับปลานะคะ สำหรับปลาปลาว่าโอเคค่ะ ทำยากนะคะ ทำขนม เนี่ย ทำยากนะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำอะเนาะ ปลาก็จะแบบหั่นครึ่งนะคะ จะหั่นครึ่ง นี่ค่ะ ตัดเป็นชิ้น ตัดเป็นชิ้น เป็นชิ้น มากินด้วยกันค่ะ กินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวปากินเผื่อแล้วกันวันนี้ ถ้าใครอยู่บ้านเรา ก็ไปหาซื้อกินได้นะคะ เยอะแยะค่ะบ้านเรา เนี่ยค่ะ บ้านเราขนมเยอะ ขนมบ้านเราอร่อยด้วย เนี่ยค่ะ ขนมเผือก ก็หอมค่ะ มันจะหอม หอมที่โรยหน้าค่ะ กินกันเลยนะคะ อร่อยค่ะ สำหรับปลาปลาว่ามันโอเคค่ะ อร่อย ปลาชอบ แต่นานๆกินทีนะคะ อย่ากินบ่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะวิ่งไม่ได้ อร่อยจริงค่ะ กินแล้วไม่อยากหยุดเลย ทำไงดี กินแล้วไม่อยากหยุดเลยนี่ อร่อยมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ปาก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย